สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมต้องบอกเลยว่าเรามาอยู่กับ Yaris ตัว Minor Change ตัวล่าสุดเลยนะครับ และคันข้างขวาของผมนี่เลยครับ Yaris X Urban ครับ ซึ่งมีความสปอร์ตแล้วก็กึ่งๆ crossover หน่อยนะครับ และคันนี้เลยครับ Yaris Minor Change ตัวล่าสุดครับ คันนี้จะเป็น Yaris ATIV นะครับ ไม่ใช่ Yaris ตัวธรรมดา มาพร้อมกับ Flash Package นะครับ ซึ่งมีมาใน Yaris Minor Change ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันแตกต่างจาก Yaris ตัวธรรมดายังไงกันครับ ดีไซน์ภายนอกของ Yaris X Urban นะครับ โช้คนะครับที่สูงขึ้นมาถึงประมาณ สามสิบมิลลิเมตรเลยนะครับ รวมไปถึงช่วงล่างที่เขาเปลี่ยนครับ เป็นช่วงล่างที่นิ่มขึ้นเนาะ เหมาะสำหรับรถที่สูงขึ้นครับ และอีกอย่างเลยที่ดูได้ครับ ก็คือล้อของเขานะครับ เป็นล้อดีไซน์ X Urban ที่จะเขียน X อยู่ตรงกลางนะครับ เป็นดำแล้วก็สีเป็นแบบโครเมียมหน่อยนะครับ ด้านหน้าครับก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายจาก Yaris ธรรมดาครับ แค่เพิ่มสเกิร์ตด้านล่างขึ้นมาเนาะทำให้รถดูมีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ไฟหน้าก็เหมือนกันครับ เป็นไฟหน้า แอล อี ดี ปกติครับ ถ้าเรามองขึ้นมาด้านบนนะครับ ตรง A-pillar นี่จะเห็นได้ว่าเป็นสี two-tone นะครับ เจ้าคันนี้สี two-tone ก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นมานะครับจากสี single tone ปกติครับ คันนี้จะเป็นสีขาวกับสีดำนะครับ ตัดกันได้สวยมากทำให้รถดูเหมือนแบบว่าหลังคาลอยได้เลยแบบนี้นะครับ หูกระจกจะเป็นสีดำนะครับ ด้านข้างนี้นะครับ side profile นี่จะดูบึกบึนมากๆเลยนะครับ ด้วยความที่เป็น X Urban เนาะ แล้วก็พลาสติก cladding ที่เขาให้มาด้านข้างนี่ทำให้รถรู้สึกแบบว่าพร้อมไปทุกที่มากๆเลยนะครับ บั้นท้ายของ Yaris X Urban นะครับ อย่างแรกที่เห็นได้เลยก็คือโลโก้ X Urban นะครับ บอกอยู่ด้านหลังนี่เลยเป็นโลโก้สีดำนะครับทำให้รถดูดุมากๆเลยครับ และด้านล่างเลยครับบัมเปอร์นะครับบัมเปอร์ที่ทำมาเฉพาะ X Urban เลยนะครับทำให้รถดูสปอร์ตแล้วก็ทำให้รู้สึกบึกบึนมากขึ้นนะครับ พร้อมไปทุกที่ครับ ภายในของ Yaris นะครับก็ยังเป็นดีไซน์คงคงเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายก็ยังมีความเป็น contemporary อยู่นะครับพวงมาลัยนี่จับแล้วรู้สึกมั่นใจมากเลยครับเป็นพวงมาลัยหนังนะครับแล้วก็มี stitching เป็นสีเทานะครับรวมไปถึงที่ปิดด้านบนกับด้านล่างนะครับเป็นหนังสีน้ำตาลเช่นเดียวกันกับเบาะนะครับเบาะนี่ก็เป็นสี two-tone นะครับเหมือนกับพวงมาลัยเลยเป็นสีดำนะครับตัดกับสีน้ำตาลพร้อมกับโลโก้ X Urban ครับด้านล่างเบาะแล้วก็ด้านบนเบาะนี่เลยนะครับ Headrest นี่ก็เป็นสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับทำให้รถดูมีสีสันขึ้นมาเนาะแล้วก็ dial ด้านหน้าครับจะเป็นอนาล็อกเหมือนเดิมนะครับที่ยังเป็นสีฟ้าอยู่เนาะตรงกลางครับจอ Yaris เหมือนเดิมนะครับใช้ได้ง่ายครับต่อพวก Android Auto Apple CarPlay ได้ครับแอร์ครับเป็นแอร์โซนเดียวเหมือนเดิมนะครับก็เป็นแอร์ออโต้แอร์ Toyota นี่เย็นอยู่แล้วครับลงมาต่อด้านล่างครับที่ใส่ของนี่เยอะมากเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับก็จะเป็นเกียร์แบบ Eco Car นะรถประหยัดน้ำมันได้ดีมากเลยครับ วัสดุภายในรถครับเป็นวัสดุที่รู้สึกดีมากๆเลยนะครับสำหรับรถแบบนี้นะครับแน่นอนนะครับคันนี้เป็น Yaris ห้าประตูนะครับนั่งได้สบายกว้างขวางใส่ของได้เยอะแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูคันสี่ประตูกันเลยครับ และคันนี้เลยนะครับ นี่คือ Yaris ATIV ตัว Minor Change ตัวล่าสุดนะครับ ด้านหน้านี่ก็ได้เปลี่ยนดีไซน์เล็กน้อยนะครับ เพื่อทำให้รถดูทันสมัยมากขึ้นนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี เหมือนเดิมครับ กระจังหน้าก็ยังคงเป็นสีโครเมียมสีดำอยู่นะครับทำมาได้ให้ดูดุมากๆเลยครับ และด้วยความนะครับที่คันนี้เป็น Yaris ATIV ครับ จะเห็นได้ว่าเป็นทรงซาลูนนะครับ พร้อมกับกระโปรงหลังด้านหลังนะครับที่ใหญ่มากๆเลยครับ และคนจะถามกันว่าเอ๊ะมันแตกต่างจาก Yaris ธรรมดาใหญ่ๆตรงไหน อย่างแรกเลยก็คือ Flash Package นะครับที่มาพร้อมกับเจ้าคันนี้เลย อี ซี ยู นะครับที่เขาใส่มาให้กับรถ ซึ่งเราสามารถปรับความหนืดของคันเร่งได้ครับ พวงมาลัยนะครับก็ไม่ได้แตกต่างจาก X Urban มากมายนะครับก็แค่สีครับที่เป็นสีดำหมดเลยนะไม่ได้เป็น two-tone แล้วก็ยังรู้สึกจับมั่นใจเหมือนกันนะครับไฮไลท์ของ Yaris คันนี้เลยนะครับก็คือเจ้า Flash Package ครับด้านขวานี้เลยนะครับที่เราจะเห็นได้ก็คือโลโก้ Active Speed นะครับซึ่งเป็นของ อี ซี ยู Shop นะครับมันจะปรับได้ถึง เก้า โหมดเลยนะแล้วเวลาเราปรับที่โหมดเบอร์ เก้า ครับเวลาเหยียบขึ้นมานะครับรถจะรู้สึกแบบว่าเหยียบแซงคนได้ง่ายมากๆเลยนะครับแค่กดนิดเดียวนี่โอ้โห มาแรงมากเลยครับคันนี้นี่ฟีเจอร์นี้นี่ต้องถูกใจใครหลาย ๆ คนมากเลยนะครับ ที่อยากได้รถที่รู้สึกแบบว่าสปอร์ตในเวลาที่ต้องการ หรือว่ารถที่รู้สึกแบบว่า comfort ในเวลาที่ต้องการครับ ด้านล่างนี้เลยครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ คันนี้จะมี Lane Keeping Assist แล้วก็ Front Collision Warning นะครับ Lane Keeping Assist ก็จะช่วยจับเราให้อยู่ในเลนนะครับ เวลาเราจะตกจากเลนอะไรอย่างนี้นะครับรถจะดึงกลับมาให้ครับ และอีกอันเลยครับคือ Front Collision Warning นะครับเวลาเราจะอยู่ใกล้คันข้างหน้านะครับเขาจะเตือนเราเนาะว่าเราจะชนแล้วจะให้เราเบรกอะไรอย่างนี้ครับ อีกหนึ่งฟีเจอร์เลยนะครับที่มีมาในเจ้า Yaris นะครับก็คือเจ้ากล้อง Safety นะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยเนาะจะเป็นแบบว่ากล้องที่ตรวจจับเวลาเรามีอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะตรวจจับเข้า เอส ดี card เลยครับเจ้ากล้องนี่มีทั้งกล้องด้านหน้าและก็กล้องด้านหลังนะครับซึ่งสามารถถ่ายได้คุณภาพสูงมากครับอยู่ที่ สอง เค นะครับแล้วก็ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมบอกเลยว่านี่เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับใครที่กำลังจะซื้อ Yaris นะครับไม่ต้องไปติด After Market หรือว่าของ Third Party ด้านนอกครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Yaris ทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ Yaris Minor Change รุ่นล่าสุดครับ ด้านขวาผมนี่เลยครับ Toyota Yaris ATIV Flash Package นะครับที่มาพร้อมกับระบบคันเร่งไฟฟ้านะครับที่ผมบอกเลยว่าเหมาะกับวัยรุ่นที่ต้องการขับเร็วซัดแรงๆ คันนี้นี่เหมาะมากๆเลยครับ ด้านซ้ายของผมนี่ Yaris X Urban ครับ ใครที่ต้องการขับสปอร์ตนะครับคันนี้ก็มีมาให้ หรือว่าความมันกึ่งๆ crossover หน่อยนะครับใครที่เป็นแบบว่าพวกขับในเมืองนะครับแล้วต้องการลุยแบบว่าน้ำท่วมอะไรอย่างนี้นี่คันนี้เหมาะมากๆเลยครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจ Toyota ทั้ง สอง รุ่นนี้หรือว่า Toyota รุ่นอื่นๆนะครับสามารถไปชมได้ที่โชว์รูมของ Toyota ทั่วประเทศเลยครับสำหรับวันนี้นะครับเอิร์ธต้องฝากกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ